มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการแบนเป็นลูกนกเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่
รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
ไม่เป็นลูกนก
ก็เนี่ยมันเขียนอยู่หนูเปิดกล่องกับลูกนก
บีเป็นคนเขียน
เราก็ต้องชื่อ หนูเขียนว่าต้องเป็นชื่อนี้
ไม่
วันนี้หนูสั่งคุกกี้
อ๋อ ก็งงว่าทำไมไม่มีพี่แว่นอยู่
มาจากในทวิตเตอร์คุกกี้มันก็น่าจะเขียวเหมือนกันนะแต่มันไม่ใช่พี่แว่น
ทำไมเขียว
ช็อกมินต์
นึกว่ากัญชา
ไม่โอ้สาบแฉง
เข้าพับเกิร์ล
แกไม่ถาม ถ้าใครถ้าใคร
ไม่
get แสดงว่าคุณแก่
ไม่ ไม่แก่ ไม่เหลือ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่เป็นลูกนก
มายังไง กองในกอง
เปล่า
หัว
ฮ่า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 คุกกี้
ชาเขียวมันชาเขียวเลย
ช่วยเชื่อฉันหน่อยว่ามันเป็นช็อกมินต์
จะกินตรงนี้เหรอ
นิดหนึ่งร้าน Midnight Baking อยู่ในทวิตเตอร์แต่นานๆเขาจะทำทีหนึ่ง แล้วแต่อารมณ์
จะ แล้วจะแปะลิงก์ให้เขาไหม
ได้ แต่นานๆเขาจะทำทีหนึ่ง
เขาทำรสอะไรมั่งอะ
มะนาว
ฮะ
มะนาว
กับ
ไม่รู้จำได้แต่มะนาว
อร่อยไหม
ก็เหมือนแบบ เพื่อนเขาชอบไปแหนซื้อแบบวิ่งควายไปซื้ออะ
อืม
แล้วมันก็เต็มเดี๋ยวหนูไปเอาที่โลก
ที่ลงเหรอ
ที่โรงลายใบ
ดูที่ไหนเนี่ย
อีเกียค่ะ
กี่บาท
กี่บาทวะจำไม่ได้
ถ้ามันสีเขียวเข้มอะ
ไม่เป็นไรนี่ก็สวย มีข้างหนึ่ง
เดี๋ยว
มีมีคลิปเปิดกล่องอันนี้ด้วยแล้ว
ทำไมเจ้าอ้วนตัว
ลายเหมือนพี่แว่นพรีนี่เกะกะโอน
ถ้ามีคนบอกว่าลายพี่แว่นเหมือนเนซุโกะ
โน ไม่ลายเนซึโกะที่เหมือนพี่แว่นมุกพี่แว่นมาก่อน
มาก่อนกี่ปี
ไม่คุยด้วย
เนื้อเมนของเจ้าอ้วนคือใคร
หืม
เนื้อเมนของเจ้าอ้วนคือใคร
คืออะไร เหนือเมนคืออะไร
ก็แบบมีเมนแล้วก็เหนือเมน
คำถาม
เหนือเมนจะอ้วนน่าจะเป็นโยไคฮักไค
ไม่นั่นนี่คือเมน
แล้วแล้วฮักไค
ก็คือเมน
แล้วแบน
กินแล้วนะ ดูเดี๋ยวก่อนกินดูขนาดเทียบกับหัวของลูกนก
ใครเป็นลูกนก
กินก็ลูกนก
ติกติกติก
กินเลยนะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวได้ยังไงครับ
ช็อกโกแลตเปรี้ยว
เออ
เป็นไง
นิ่ม
อร่อยไหม
อร่อย
คุ้มไหม เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้ารวมส่ง ได้สองอัน
อันทุบไปเอง
ใหญ่มาก อร่อย
มีอะไรอยากบอกคุณดูไหม นอกจากอร่อย กับแบนกับเป็นลูกนก แล้วก็พี่แว่นโล มีอย่างอื่นบอกไหมครับ
กินกับลูกนก
ไม่ เหมือนยาสีฟันไหม
ไม่ค่อยนะ มันมีมีนิดนึงแต่แบบ ไม่ได้แรงมาก
อืมมีอะไรอยากบอกเกี่ยวกับช็อกมิ้นท์ไหม
แต่มันเยอะอะหนูกินแค่นี้พอ
มีอะไรอยากบอกกับช็อกมิ้นท์ไหม
เกี่ยวกับช็อกมิ้นท์
อืม
อร่อย
ไม่บอกมันเหมือนอะไรพวกเนี้ย
เหมือนยาสีฟัน ยา
ทำไมไม่
ยาสีฟันอร่อย
ทำไมไม่กินยาสีฟัน
เธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่กิน
เดี๋ยว
เอ้ยตอนเด็กฉันไม่ได้ใช้ยาสีฟันมิ้นท์นะ ฉันใช้ยาสีฟันโปเกมอน
สีฟ้า
สีฟ้ารสผลไม้
แล้วตอนเนี้ยใช้อยู่ไหมโอ้แย่เลย
มันไม่มีขายแล้วปะ
มี
จริงเหรอหนูใช้แต่ไอ้ธรรมดา
เราคิดว่าไวพวกเราไปใช้แล้วมันจะได้เหรอ
น่ารัก
หมายถึงยาสีฟันน่ารัก
ใช่
ซื้อดิ
รอ
ซื้อต้องมาใช้ดิรถคูณ
รออันนี้หมดก่อน
ฮะ
รออันนี้หมดก่อน
เออซื้อ
สสรุป สรุปอันใหม่มาซื้อเหมือนเดิม <laughs> เพราะลืม
ยาย ก็ดูวิดีโอนี้ได้ไปลืมไง
โอเค
จีเนียส
Genius แบนมีอะไรอยากบอกไหม
ไม่เป็นโรคนกและไม่เหม็น
เหม็น
อืม
เธออะ
ไม่มี
คลิปหน้า ฉันบอกจะเป็นดอยซันโซมากี่คลิปแล้วแต่มันก็ยังไม่มาของมันมาสิงหา ชอบสั่งอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
คนสำหรับคนอ่านหนูช่วงนี้หนูไลฟ์ Hogwarts Legacy ในทวิตซึ่งไลฟ์ตั้งแต่อารมณ์ก็ไปดูได้ มีให้ดูย้อนหลัง ส่วน YouTube ก็มี 12 หางกับ เอ่อ Two Point Campus ส่วนเบนเอนโซไทยจะปิดแล้ว เง
ลิงก์อะเอาลิงก์มาด้วย
ได้ คนแล้วคนโดนอ่านอยากพูดว่าอะไร
นวม
ไม่ใช่
อ๋อใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะมีคลิปวันเกิดลูกนก
วันที่เท่าไหร่นะ
อืมเจ็ด
แบนกับวันที่เจ็ดเหรอ
ใช่
กี่ขวบแล้วเราอะ
จะครบสิบเอ็ดขวบครับ
ไม่แก่
ไม่แก่ยังเป็นเด็กอยู่
ลูกนกตลอดไป
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดลูกนก
เป็นกำลังใจให้ลูกนกเหรอ
เป็นกำลังใจให้ลูกนก เหงาอะมาคุยกับลูกนกในคอมเมนต์ได้
อืม
แต่ลูกนกจะตอบแค่
ใครเป็นลูกนก
วิธีทำบอทลูกนก พูดอะไรไปก็ตอบใครเป็นลูกนกหมด
เหงาเว้ย
เหงา แค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย